อนุโมทนาในบุญกุศลที่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้มาร่วมกันทำวัดเย็นนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมในวันนี้ เราทุกคนถือได้ว่าเป็นผู้ที่ มี ปัญญาเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเหนือกว่าอารมณ์ของเราทั้งหลาย ถ้าเรา มีปัญญาเหนือกว่าสิ่งอื่นใดเราก็จะมีความสุข เหมือนกับที่ทุกเราทุกท่านนั้นได้บังคับจิตใจของตนเอง เพื่อที่จะได้ประคับประคองแล้วก็มาเรียนรู้ศึกษา ถึงสาเหตุของความทุกข์ถ้าคนเราเจอกับความทุกข์มากๆเราก็จะมีความสุขเกิดขึ้นในจิตในใจของเรา มีอยู่สมัยหนึ่ง พระองค์นี้เป็นพระที่เคร่งครัด ในจริยธรรมในศีลธรรม ตั้งแต่เป็นเณรน้อยก็ได้บวชแล้วก็จนเป็นพระไม่เคยฆ่าสัตว์สักที วันหนึ่งพระองค์นี้ก็ได้เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ได้ปฏิบัติธรรม จนสามารถที่จะให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้นับถือได้กราบไหว้แล้วก็เป็น ผู้ที่มีศีลมีธรรมอยู่ในจิตในใจของตนเอง ซึ่งวัดของหลวงพ่อองค์นี้ก็อยู่ไกลจากในเมืองเป็นอย่างมาก วันหนึ่งหลวงพ่อก็มีศาสนกิจต้องปฏิบัติในเวียง ก็เลยเดินทางไปตั้งแต่เช้ามืดค่อยๆเดินทางไป พอประชุมกันเสร็จเรียบร้อยหลวงพ่อก็ดูเวลาก็ประมาณสักทุ่มหนึ่งหรือว่า7 โมง ก็เลยได้เดินทางกลับมาที่วัดของตนเอง ในระหว่างทางนั้นได้พิจารณาอยู่ตลอดเวลาว่าขอให้อย่า ได้เหยียบใส่อะไรทั้งสิ้น หลวงพ่อก็เดิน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 เพราะว่ากลัวไปถึงวัดมืดค่ำก่อน กลัวที่จะไม่ไปทำวัดทัน ปรากฏว่าระหว่างทางก็ถึง บึงแห่งบึงหนึ่ง หลวงพ่อก็ได้เหยียบใส่ อย่างหนึ่งเข้าไป เสียงที่หลวงพ่อเหยียบใส่เสียงออกมาแอะ หลวงพ่อก็คิดอยู่ในจิตในใจแล้วก็เหมือนมี เหมือนกับลูกกบเล็กๆน้อยๆดูดออกมาจากที่หลวงพ่อเหยียบใส่ ปรากฏว่าหลวงพ่อก็จิตใจไม่ดีนึกว่าตนเองได้เหยียบใส่ได้ฆ่าสัตว์ไปแล้ว ก็เลยหลังจากที่จำวัดก็ได้นอนฝันไปว่า มีกบมาขอร้องขอชีวิตว่าเอาขอชีวิตเราคืนมาเอาชีวิตเราคืนมา ทั้งดูเวลาก็ประมาณสักตี 3อยู่ หลวงพ่อก็เลยไม่สบายใจนั่งสมาธิแล้วก็หลับไป อีกจนเช้ารุ่งสว่าง ก็รีบเดินทางมาดูต้นทางของตนเองว่าตนเอง เหยียบใส่อะไรกันแน่ ผลสุดท้ายหลวงพ่อเห็นก็ชื่นอกชื่นใจดีใจ ที่ตนเองเหยียบใส่ก็คือมะเขือเทศแดงๆที่มีลูกออกมา เหมือนกับลูกกบก็คือลูกที่อยู่ข้างใน ของมะเขือเทศ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้อาตมาอยากจะชี้ให้เราเห็นว่าการที่หลวงพ่อเอาอารมณ์ในขณะที่ตนเอง เหยียบใส่มะเขือเทศแล้วก็เอาไปนอนฝัน จนทำให้จิตใจของตนเองวุ่นวายสับสนกลัวเพราะฉะนั้นแล้วเวลามาดูจริงๆก็ไม่ใช่ ก็คือเราท่านทั้งหลายควรที่จะมีปัญญาเหนือกว่าอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วอารมณ์อะไรก็ตามถ้ามันมากระทบกระทั่งหรือว่า มา ทำให้เราไม่รู้สึกดีถ้าเรามีปัญญาเหนืออารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเราก็จะสามารถที่จะพิจารณา แล้วก็ถึงแก่ความสุขผู้อื่นก็จะมีความทุกข์โดยที่เราไม่มีความกระทบกระทั่งอะไร เพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้ก็ขอฝากธรรมะเล็กๆน้อยๆที่เป็นข้อคิดที่ครูบาอาจารย์ทุกท่าน ได้ตรัสได้กล่าวไว้ขอให้เราได้นำไปพิจารณาในวันนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้พวกเราทุกผู้ทุกท่านนั้นจงประสบที่สิ่งที่ดีแต่สิ่งที่งามในชีวิตจิตใจของตนเองยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ
สาธุสาธุสาธุ